พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
โยมเดินจงกรมเดินช้าๆนะ เดินช้าๆบางคนย่างเหมือนมาเหาะแล้วก็เดินอย่างโน้นอย่างนี้มันไม่ถูกเรื่อง เดี๋ยวสาธิตให้ดู มันเป็นธรรมชาติ ที่ต้องคิดอ่านอารมณ์ รับรู้อารมณ์ไว้นานเป็นเวลานานเหมือนเทพบันทึกเสียงไม่มีตัวตนคือคลำได้ จึงการพัฒนายากมาก แต่การพัฒนาวัตถุเนี่ยอย่างศาลาการเปลี่ยนเนี่ยปี6 เดือนเสร็จ พร้อมเครื่องพร้อมพัฒนาง่ายที่สุดแต่ขอเจริญพรว่าพัฒนาจิตยากที่สุดในโลก ต้องค่อยเป็นค่อยไปค่อยเป็นค่อยไปนะ ไม่ใช่มานั่ง7 วันสำเร็จแหละ
สนับสนุนโดยน้ำปลาสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง